สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NITAR Channel มื้อนี้เราก็จะไปเที่ยวที่เมืองเฟืองเนาะ ครั้งแรก อยู่ใน สปป ลาวนี่เองเนาะ และเมืองเฟืองก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเนาะที่ติดพันกับธรรมชาติ เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจ และเราก็ได้เริ่มเดินทางเนาะ ออกมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาเนาะ ฮอดทางด่วนแล้ว และก่อนเราจะเข้ามาทางด่วนกิน เราก็ได้ไปแวะซื้อขนมเนาะ แล้วก็เครื่องใช้ น้ำดื่มอิหยังต่างๆเนาะ ไว้กินระหว่างการเดินทาง บรรยากาศระหว่างการเดินทางของเราก็คือดีแฮงเนาะ วิวคืองามแฮง และระหว่างที่เรากำลังเพลิดเพลินกับการชมวิวอยู่นั้น สิ่งบ่คาดคิดก็เกิดขึ้นเนาะ คือเฮาหลงทางเนาะ ธรรมดาเฮาจะขี่ขึ้นไปทางอันหินเหิบเนาะ เพื่อจะลัดไปใส่เมืองเฟือง แต่ว่าเฮาบ่ฮู้เนาะ เฮาก็เลยขี่กายเนาะ จนไปซอดวังเวียง ฮู้โตอีกเทื่อหนึ่งเฮาก็ฮอดวังเวียงแล้ว สภาพตอนนั้นก็คือลังเลแล้วเนาะว่าจะไปต่อหรือจะพอส่ำนี้เนาะ สุดท้ายก็ตัดสินใจเนาะไปต่อ เฮาก็ไปแวะกินแซนด์วิชเนาะ โรตีวังเวียง และก็ไปแวะคาเฟ่เนาะอยู่วังเวียง ก็คือวิวดีวิวงามแฮง หลังจากนั้นเนาะ เราก็ได้พักผ่อนหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็ตั้งหลักเนาะ กลับมาเมืองเฟืองคืน ในที่สุดเราก็มาฮอดเมืองเฟืองแล้วเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาซอกห้องพักเนาะ เพราะว่าเราอยากได้ที่เป็นเฮือแพแคมน้ำเนาะ เพื่อจะได้เห็นแบบธรรมชาติ ภูเขาแล้วก็น้ำ และตอนนี้เราก็ฮอดที่พักแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งเนาะว่าบ่อนพักเราจะเป็นเฮือแพแบบใด และนี่ก็คือบรรยากาศเนาะที่แบบเฮามาฮอด ตอนนี้ก็แบบตอนประมาณแลงๆเนาะ ตะเว็นใกล้จะตกดิน บรรยากาศก็คือดี ท้องฟ้าคือแบบสวยงามเนาะ นี่ และอยู่นี่เพิ่นก็จะมีห้องพักให้เลือกเนาะ ทั้งเป็นทั้งแพน้อยแล้วก็แพใหญ่เด้อ คันมานำหมู่หลายๆคนเนาะ สามารถนอนนำกันได้สามหาสี่คนเนาะ ราคาแม่นห้องแพหนึ่งห้าแสนเนาะ คันแพน้อยสามารถนอนนำกันได้สองคน ราคาสามแสนกีบต่อคืน หลังจากเราได้ห้องแล้วเนาะ เราก็จะมาซอกหยังกินอยู่นี่ เพิ่นขายเครื่อง เพิ่นก็จะขี่เฮือเนาะมาขายให้เราแบบนี้เลย มีทั้งตำ มีทั้งต้มหอย แล้วก็อิหยังเครื่องดื่มก็มีเด้อ ให้เราได้เลือกซื้อเลย แต่ละแพเพิ่นก็จะมีเป็นบ่อนให้เรานั่งเล่นแคมน้ำแบบนี้นำ นอกนั้นอยู่นี่เรายังสามารถซื้อกุ้งซื้อปลาหมึก หรือว่าเครื่องปิ้งบาร์บีคิวอิหยังมาปิ้งนั่งชิลๆกับหมู่อยู่นี่ก็ได้เด้อ หลังจากนั้นเราก็ได้นั่งเล่นนำหมู่หน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ฝนตกเนาะ เราก็ได้พากันเข้ามาในตูบคืน ต้มหมี่เนาะ แล้วก็พากันอยู่ในแพเนาะ เข้าไปแพคืน เพราะว่าฝนตกแฮงอยู่ข้างนอก ແລະຕື່ນມາຕອນເຊົ້າບັນຍາກາດກໍຄືດີແຮງ ເພາະວ່າຝົນຫາກະເຊົາ ແລ້ວກໍແບບເຫັນແບບເປັນເມກເປັນເຝື້ອເປັນໝອກເນາະ ຕຸ້ມຢູ່ໃນພູເຂົາ ແລ້ວກໍເຫັນແມ່ນ້ຳ ເຫັນປ່າເຫັນຫຍັງແບບນີ້ ຄືແບບດີຕໍ່ໃຈແຮງ ແລະແຖມຍັງງຽບສະຫງົບອີກ ເໝາະແກ່ການມາພັกผ่อนກັบທຳມະຊາດອີ່ຫຼີ. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າຢາກເຮັດບຸນ ຢາກໃສ່ບາດຕອນເຊົ້າເນາະ ເພິ່ນກໍມີຂາຍເດີ້ ເພິ່ນຈະເຮັດເປັນຊຸດໃສ່ບາດໃຫ້ເນາະ ເຊິ່ງຊຸດໜຶ່ງແມ່ນ ຫ້າສິບພັນກີບ. ເຊິ່ງໃນນັ້ນເພິ່ນກໍຈະກຽມໃຫ້ເຮົາທຸກຢ່າງເນາະ ໃຫ້ເຮົາພ້ອມໃສ່ເລີຍ ແລ້ວກໍຈະມີພະເນາະ ເພິ່ນຂີ່ເຮືອມາບິນທະບາດໃຫ້ເຮົາໄດ້ໃສ່ຢູ່ແຄມນ້ຳແບບນີ້ເລີຍ. ແລະຕອນເຊົ້າໆເນາະ ກໍຈະມີເຮືອພໍ່ຄ້າແມ່ຄ້າເນາະ ເພິ່ນກໍຈະມາຂາຍອາຫານການກິນເນາະ ຫຼາກຫຼາຍຢ່າງ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນເພິ່ນຂາຍເປັນປີ້ງໄກ່ເນາະ ນີ້ເພິ່ນກໍຈະປີ້ງສົດໆຮ້ອນໆແບບນີ້ໃຫ້ເລີຍ. ນອກນັ້ນເນາະ ກໍຍັງມີເຮືອເນາະອີກຫຼາຍເນາະ ເພິ່ນກໍຈະມາຂາຍເປັນອັນອາຫານພື້ນບ້ານເນາະ ມີເຂົ້າປຽກນຳເດີ້ ເຂົ້າປຽກເພິ່ນກໍຈະຕົ້ມຮ້ອນໆແບບນີ້ໃຫ້ເຮົາເລີຍ ແລ້ວກໍມີເຄື່ອງປຸງເນາະ ນີ້ມີເປັບຊີມີຫຍັງ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ສັ່ງເປັນຕົ້ມເຂົ້າປຽກເນາະ ເພາະວ່າຢາກສົດຮ້ອນໆ ຕອນນັ້ນຕອນເຊົ້າອາກາດເຢັນໆແບບນີ້ເນາະ ເຮົາກໍສັ່ງເປັນເຂົ້າປຽກ.
ຫຼັงจากกินแล้วก็มาย่างเลาะลิ้นเนาะ แล้วก็เกียมเช็คเอาท์ออกเนาะ เพื่อจะไปลิ้นคาเฟ่ผาเฮืองต่อเนาะ เป็นคาเฟ่ที่แบบแนมเห็นภูผาแบบนี้เลย แต่ว่าเรามาตอนนี้ก็สิบโมงแล้ว แต่ว่าหมอกยังเต็มอยู่เนาะ คือแบบนี่หมอกปกคลุมภูเขาครึ่งหน่วยเลย
ແລະພວກເຮົາກໍພາກັນມາຖ່າຍຮູບກັບທຳມະຊາດ ແລ້ວໆພວກເຮົາກໍໄດ້ພາກັນກັບຄືນສູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ແລະຄລິບນີ້ກໍສິ້ນສຸດພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມຕາແດ່ເດີ້ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕາເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ. ແລະຜູ້ໃດທີ່ວ່າເຄີຍໄດ້ມາແລ້ວເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດຄອມເມັນບອກກັນແດ່ເດີ້.